สวัสดีครับ
แนะนำตัวทีละคนก่อนลูกดังๆเลยลูก
สวัสดีครับบอสสื่อนะครับ
อายุเท่าไหร่ครับอายุเท่าไหร่ลูก
อายุ 15 ปีครับ
อาจารย์
สวัสดีครับบีบอสครับ อายุ 14 ปีครับ
สวัสดีค่ะ นาราค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ
สวัสดีครับยูจีน1ครับ อายุ 16 ปีครับ
สวัสดีครับยูจี2ครับ อายุ 15 ปีครับ สวัสดีครับฮีโร่ครับ อายุ 16 ปี
สวัสดีครับไอเดียครับ อายุ 15 ปีครับ
สวัสดีครับ
วิโน่ครับ อายุ 18 ปีครับ
เป็นไงบ้างกับแก๊งลำโพงของเรา วันนี้ได้มาเปิดตัวแล้วรู้สึกยังไงบ้าง เอาดูทีหนึ่งก่อน
ก็สำหรับผมนะครับรู้สึกตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อน ถึงแม้ว่าผมจะเคยไปแสดงละครนะครับ อย่างล่าสุดผมก็ไปแสดงละครรักลูกทุ่ง ก็มีร้องเพลงมีเต้นนิดนึง แต่ว่าอันเนี้ยครับมันเหมือนเป็น K-pop T-pop นิดนึงอะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากกว่าอันนั้น แล้วก็ต้อง ใช้ ความสามารถแล้วก็ การทำงานเป็นทีมมากกว่าครับ ก็เลยรู้สึกว่าท้าทายแล้วก็สนุกครับ
ก็รู้สึกดีใจที่ได้มาเปิดตัวให้ทุกคนให้คนเห็นนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้มาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่ให้โอกาสพวกเรา แล้วก็ให้เราได้ เฉิดฉายนะครับ
เจอใช่ใช่ของ อันนี้ซีรีส์เรื่องอะไรนะลูก
Class Crush Crisis ครับ
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อนเริ่มจากฝั่งอายุ14เอ้ย
14ใช่ป่ะ
ของผมบอสสื่อเล่นเป็นนักคุณครับ
ผมบีบอสเล่นเป็น ยูกิครับ
นารารับบทเป็นพราวค่ะ
ยูจี1รับบทเป็นลีอิดครับ
ยูจี2รับบทเป็นพัตเตอร์ครับ
ฮีโร่รับบทเป็นอินดี้ครับไอเดียรับบทเป็นเจียครับวิโน่รับบทเป็นตั้งเตครับผม
ใครจะเล่าเรื่องย่อว่าเป็นเกี่ยวกับอะไรความสัมพันธ์
ผมเล่าก็ได้ครับ
ต้อง
<laughs> ก็เกี่ยวกับ วัยรุ่นนี่แหละครับที่มีความรู้สึกว้าวุ่นเกี่ยวกับเรื่องความรัก เพราะว่าปกติ เราก็จะชอบเพศตรงข้าม แต่ว่าในเรื่องนี้ก็จะมีอะไรแปลกใหม่เยอะๆเลยที่หลายคนไม่เคยดูครับ ก็อย่างในเรื่องผมที่อยู่ใน teaser นะครับก็จะเห็นได้ว่าผมเริ่มมีความรู้สึกผิดปกติกับ ความรู้สึก
ที่สองเป็นยังไงบ้าง
ก็ ในเรื่องก็จะเป็น วัยรุ่นนะครับ เป็นพวกมัธยมทั้งหลาย แล้วก็ มีเพื่อนสนิท แล้วก็เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อครับ ได้มีความรู้สึกแปลกใหม่กับเพื่อนสนิททำให้ เกิด ความฟิน ที่ทุกคนอยากได้รับ
แล้วอย่างสามฝั่งนี้เป็นไงบ้างกับเรา
เพิ่มเติมนะครับคือซีรีส์เรื่องเราเนี่ย จะดำเนินด้วยโรงเรียนหญิงล้วนที่เปิดเป็นสหปีแรก แล้วแก๊งพวกผมผู้ชายเนี่ยจะเป็นแก๊งผู้ชายแก๊งแรกในโรงเรียนครับผม ก็ตามชมว่าผู้หญิงจะกรี๊ดกันทั้งโรงเรียนไหมหรือ
ซึ่งมีอยู่คนเดียวทั้งโรงเรียนผู้หญิง ฉีก
เดี๋ยวมีเพิ่มเติมครับผม
อย่าง character เรา
ผมเล่นเป็น
ไหมเรามีคู่ไหม
ผมไม่มีคู่ครับ ผมเป็น
แต่
ตั้งเตผู้ชายที่ค่อนข้างจะมีหัวใจให้กับทุกคนครับ
แล้วเรา
ผมเล่นเป็นเจียครับผมเป็น นักเรียนโรงเรียนอื่นแล้วกันก็จริงๆอยากใช้คำว่าพวกเขามาโรงเรียนผมมากกว่าผมไม่ได้ไปโรงเรียนเขา ก็เป็นสายมูครับ ดูดวงเล่นไพ่ เชื่อใน สิ่งต่างๆครับก็ อาจจะมีคู่ก็ได้ครับ
ไม่รู้พี่ไม่รู้เราคู่เขาเป็นยังไงบ้าง ใช่อ้าวใช่ไหมเราคู่เขาไหม
ไม่รู้ครับต้องรอชมครับ
ต้องเรียนการแสดงเพิ่มสายตาเล็กมาก
เดี๋ยวไม่ลุ้น
character เราเป็นไงหมายถึงว่ามันต้องยังไงบ้างไปมูกับเขาไหมหรือว่าไปสำนักไปไหว้ไปไหว้พระ
ไม่ได้มูกับเขาแต่เขาเปิดให้
ให้เรา
ให้ว่าเราเป็นคู่เขา
ใช่
อ้าว อ้าวอ้าว
ใช่
ใช่เหรอ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวให้แม่เพิ่มบทให้
ถ้าโรงเรียนเพื่อนผู้หญิงคนเดียวเป็นไงลูก
จริงๆ มีแก๊งพี่ผู้หญิงอีกค่ะ แต่หนูเป็นตัวแทนมาวันนี้
เป็นยังไงบ้างทำงานกับแก๊งบอย
โห โอ้โห energy คือล้นค่ะ โดยเฉพาะซ้อมเต้นด้วยกันมา2 เดือน แล้วหนูเป็นผู้หญิงคนเดียวก็สนุกดีค่ะ
มีใครแกล้งหนูไหม
หนูโดนลุมทุกวันเลย
ไม่มีครับ
ไม่มี
fake news fake news ครับ fake news
เนี่ยเห็นไหม
ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นการที่เขาแกล้งพวกเรามากกว่า
ไม่
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ว่าหนูอย่าสู้เพราะหนูคนเดียวหนูสู้ไม่ได้หรอก
ไม่ไปเรา
เห็นไหมเขาลุมหนูกันเนี่ย
14 14ของเราเป็นคู่กันลูก
สี่ผมเป็นเพื่อนสนิทแล้วกันครับ ที่ คิดไม่ซื่อหรือเปล่า
พี่บอสก็ของผมก็เป็น คนที่ข้างรุ่นพี่ครับ เป็นคนกวนๆครับ แล้วก็ กับพี่บอสก็ อีกเรื่องหนึ่งครับ
เห็นว่ามีใครปล่อยเพลงด้วย ปล่อยเพลง
Puppy Love ใช่ค่ะ
Puppy Love ครับ
เพลงมีซีรีส์เหรอ
เพลงประกอบซีรีส์ครับผมที่สามารถฟังได้ในทุก แพลตฟอร์มครับผมทุก Spotify Apple Music YouTube Music แล้วก็บน YouTube ครับผม จบมาแล้วฮะไปฟังได้ไปฟังยอดเขาไอยอดฟังวิดีโอครับผม
ฝากทุกคนไปเต้น challenge ใน TikTok ด้วยนะ
โอ้ใช
ใช่ครับใช่
่
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่มีท่าเต้น
เรามีเวอร์ชันแบบ TikTok ง่ายๆให้ทุกคนได้ ลองเต้นกันดูด้วย
ไปเล่นได้เลยครับ
ได้เห็นในเร็วๆนี้ครับว่าพวกผมจะมาเต้นให้โชว์ครับผมเต้นให้ดู
ใช่
โชว์เต้นให้ดู
โชว์เต้นให้ดูครับผม
เต้นให้โชว์ก็คือเต้นกับโชว์เหรออ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์เราจะได้ดูเมื่อไหร่
ตัวแทนหน่อยครับ อ้อนอ้อน มาปีหน่อย
U1 U2 ลูก
ได้ดูภายในปีนี้แน่นอนครับ
ฝากหน่อยฝากหน่อยว่าซีรีส์เรื่องนี้ชื่ออะไร
โปรโมท spoil ว่า
จะได้อมยิ้มได้ฟินอะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็ซีรีส์ของเราชื่อ Class Crush Crisis นะครับ ก็คือเกี่ยวกับวัยรุ่นเนี่ยแหละครับ ที่มีความรู้สึกผิดปกติทางด้านหัวใจกับ คนข้างๆครับ <laughs> ก็ขอให้ติดตามด้วยนะครับ สามารถติดตามได้ทาง IG หรือว่า X ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราจะมีการทำคอนเทนต์อยู่เรื่อยๆครับ
ลืมชื่อไทยด้วยลืมชื่อไทยด้วย
แล้วก็ ชื่อไทยนะครับ เพื่อนสนิทระวังคิดไม่ซื่อ
นะ
เอ๊
ก็ขอให้ทุกคน รอติดตาม ซีรีส์นี้นะครับเร็วๆนี้ปีนี้ทุกคนบอกเลยว่าได้ฟินแน่นอน
เนี่ย
ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บขอบคุณครับ